สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ข่าวบริการที่น่าสนใจ ประจำเช้าวันนี้กับดิฉันสุทธิดาหวังภาสิทธิ์ค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกวันนี้นะคะ รัฐบาลขอเชิญหน่วยงานและประชาชน พร้อมใจกันประดับธงตาสัญลักษณ์การจัดงานฉลองสิริราชสมบัติครบ 70 ปี และธงตาสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษา 12 สิงหาคม 2559 ตามอาคารสถานที่ของหน่วยงาน และอาคารบ้านเรือน ในระยะเวลาของการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 9 มิถุนายน 2560 ค่ะ มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ขอเชิญร่วมพิธีเจริญพระปริตรมหากุศล เพื่อเฉลิมพระเกียรติ และถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล ที่เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชินูปถัมภ์มูลนิธิเนื่องในโอกาสที่จะทรงเจริญพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 ในวันศุกร์ที่ 5 สิงหาคมนี้ เวลา 15:30 น.ณ พระอุโบสถวัดเทพศิรินทราวาส ราชวรวิหารค่ะ มาต่อกันที่สถาบันการประชาสัมพันธ์ กรมประชาสัมพันธ์ ขอเชิญผู้สนใจจากภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ องค์กรอิสระ และภาคเอกชน รับสมัครเข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตร เทคนิคการเป็นพิธีกรรุ่นที่ 31 ในระหว่างวันที่ 1 ถึง 3 สิงหาคมนี้ ณ สถาบันการประชาสัมพันธ์ ผู้สนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 026182323 ต่อ 4103 ถึง 4106 ในวันและเวลาราชการค่ะ ปิดท้ายข่าวในวันนี้นะคะ ที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เปิดรับสมัครเข้าศึกษาต่อในหลักสูตรปริญญาโท นิเทศศาสตร์อาเซียน นานาชาติ สอนโดยคณาจารย์และผู้เชี่ยวชาญจากประเทศอาเซียนและต่างประเทศ โดยใช้ระบบออนไลน์เต็มรูปแบบ สมัครผ่านทางเว็บไซต์ได้ทาง www.aseancommerce.stou.ac.th หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 02 504 8351-3 02 504 8400 02 503 3580 และหมายเลข 081 755 0131 ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ ช่วยกันประหยัดน้ำเพื่อลดวิกฤตภัยแล้งนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของข่าวบริการที่น่าสนใจแล้ว ช่วงต่อไปรับชมรายการที่น่าสนใจจากทางสถานีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ